ด้วยบารมีหลวงพ่อกวยชุตินธโรวัดโฆสิตารามแม้แต่รูป 5x7 ยังเกิดประสบการณ์มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอพูดถึงรูปหลวงพ่อกวยชุตินธโรวัดโฆสิตารามย้อนยุคในปีพ.ศ. 2565 ชื่อรุ่นว่าศิษย์มีครู ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีกระแสร้อนแรงเป็นอย่างมากและตอนนี้รูปขนาดห้อยคอนะครับนะแล้วก็รูปไซส์ขนาด 5x7 ก็หมดจากวัดไปแล้วหลายหลายรายการและตอนนี้บางรายการก็ถูกจำกัดจำนวนการเช่าต่อ1บุคคล1ครั้งที่เข้าไปเช่าวัตถุมงคลที่วัดโฆสิตาราม รุ่นนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็มีคนหลายๆคนสอบถามเข้ามาเนื่องด้วยว่าย้อนกลับไปนะเมื่อหลายวันก่อนมีประสบการณ์เกิดขึ้นนะกับคุณป้าท่านหนึ่งนะครับนะที่ท่านได้เดินทางมาที่วัดโฆสิตารามนะแล้วก็ได้บูชารูปนี้กลับไปนะระหว่างการเดินทางเขาก็อุ้มรูปนี้เอาไว้ด้วยนะถือเอาไว้นะอุ้มไว้ลักษณะประมาณนี้นะก็ประสบอุบัติเหตุนะคนในรถเนี่ยบาดเจ็บหมดเลยนะครับนะยกเว้นคุณป้าท่านนี้ท่านเดียวที่ท่านไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่าท่านอุ้มรูปหลวงพ่อกวยฉากนี้เอาไว้หลังจากนั้นมาไม่กี่วันนะครับนะที่วัดโฆสิตารามรูปฉากนี้หมดลงทันทีด้วยประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะที่ทุกคนเห็นเป็นประจักษ์ตาทั่วกันนะครับนะจึงทำให้คนสนใจรูปนี้เป็นอย่างมากนะแล้วก็หลายๆคนก็เลยสอบถามเข้ามาว่าพี่ครับ รูปปีพ.ศ. 2565เนี่ยไซส์ขนาด 5x7 เนี่ยไปวัดเนี่ยกี่ทีกี่ทีเนี่ยก็ไม่เคยเห็นรูปฉากพระพุทธเลยที่เป็น 5x7 หรือขนาดใหญ่นะทางวัดเขาไม่ได้ทำเหรอหรือว่าหมดจากวัดไปแล้วจริงๆแล้วรูปไซส์ขนาด 5x7 เนี่ยในปีพ.ศ. 2565เนี่ยจะทำมาเพียงแค่4แบบเท่านั้นนะครับนะไม่มีรูปฉากพระพุทธนะครับนะไม่มีนะครับนะเขาทำแค่4แบบแต่ถ้าเป็นขนาดห้อยคอจะมีทั้งหมด5แบบนะก็คือจะมีฉากหลังพระพุทธนะหมู่ใหญ่หมู่เล็กนะครับนะพับเพียบแล้วก็บิณฑบาตหรือว่าอุ้มบาตรนะมีทั้งหมด5ฉากแต่พอมาในเป็น 5x7 เนี่ยนะครับนะเขาก็ทำเพียงแค่4แบบเท่านั้นนะครับนะตอนนี้เท่าที่ทราบมาหลายๆคนนะเขาบอกว่าไม่สามารถขยายได้ติดนะครับนะอันนี้ข้อมูลเท็จจริงยังไงอันนี้ผมยังไม่ทราบอย่าง 100% แต่มีพี่ๆหลายๆคนเขาบอกมาว่ารูปหลังพระพุทธเนี่ยขยายไม่ติดจริงๆอ่ะขยายไม่ติดตั้งแต่ตอนที่ทำขนาดเล็กแล้วแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนนะครับนะเปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนอีกฉากนึงเอาไปขยายนะก็สามารถทำได้นะแต่พอจะมาขยายเป็นฉากใหญ่ตัวเนี้ยไม่สามารถทำได้นะภาพไซส์ขนาด 5x7 จึงเหลือเพียงแค่4แบบเท่านั้นที่เปิดจำหน่ายหน้าวัดโฆสิตารามนะมีการจำหน่ายทั้งหมด2แบบที่เป็นรูปไซส์ขนาด 5x7 แบบนี้แบบที่1คือแบบนี้เลย แบบนี้จะเป็นกรอบเดิมเลยจากวัดนะครับนะกรอบเดิมๆจากวัดที่เปิดบูชาที่วัดเลยนะครับแบบนี้นะเป็นกรอบนะมีทั้งขาตั้งแล้วก็มีทั้งตัวแขวนนะแล้วก็นี่เป็นซีลนะครับนะซีลเดิมๆมาจากวัดนะครับนะที่เขาทำมาเดิมๆเลยเนี่ยเราไปบูชาจากวัดเราจะได้แบบนี้เลยและอีกหนึ่งแบบก็คือรูปเปล่านะครับนะรูปเปล่าก็จะเป็นรูปอย่างเดียวนะไม่มีกรอบนะครับนะอันนี้ก็จะคนละราคากันไปนะครับนะ ทั้งหมด4แบบนะมีแบบไหนบ้างนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้ดูเอาแบบที่1ก่อนเลยที่เพิ่งเกิดประสบการณ์ไปนะอย่างสดๆร้อนๆเลยนะก็คือนี่เลยนะรูปนี้เขาเรียกว่าหมู่ใหญ่นะครับนะนี่เลยนะหมู่ใหญ่เรียกกันโดยมาตรฐานเลยว่ารูปหมู่ใหญ่นะถ้าเป็นขนาดห้อยคอก็ได้รับความนิยมมากนะถึงแม้จะเป็นขนาด 5x7 ก็มีประสบการณ์เกิดขึ้นแล้วอันนี้แบบที่1นะตัวรูปเนี่ยจะเป็นไซส์ขนาด 5x7 นิ้วนะครับนะแต่เมื่อรวมกรอบไปแล้วก็จะกว้างขึ้นมาอีกนิดนึง นะเผื่อใครต้องการไปบูชาที่บ้านนะถ้าถามว่าไซส์เล็กกว่านี้มีไหมนะไม่มีนะครับนะเขาจะทำ3ไซส์นะก็คือขนาดห้อยคอนะไซส์ขนาด 5x7 แล้วก็เป็นขนาดบูชานะเหมือนด้านหลังที่เราเห็นเลยที่เป็นบานใหญ่ๆนะเป็นรูปอุ้มบาตรหลวงพ่อแล้วก็หมู่ใหญ่นะครับอันนี้เป็นปี65เหมือนกันเนี่ยนะจะทำมาทั้งหมด3ไซส์นะครับนี่คือแบบที่1นะมานะเผื่อใครอยากได้แต่ตอนนี้ที่วัดหมดแล้วนะถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะที่วัดหมดแล้วนะครับนะแล้วก็มาดูนะแบบที่2เขาเรียกว่าหมู่เล็กนะครับนะเป็นไซส์ขนาด 5x7 เหมือนกันนะครับแบบนี้เลยนะนี่นะอันนี้เขาเรียกว่าหมู่เล็กนะครับนี่นะทุกคนก็จะได้รู้ว่าหมู่เล็กกับหมู่ใหญ่เขาแยกกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับนี่นะก็เหมือนกันนะไซส์ขนาด 5x7 นะแล้วก็กรอบเดิมจากวัดซีลเดิมจากวัดด้านหลังก็จะมีนี่เลยนะมีขาตั้งนะแล้วก็มีหูแขวนนะเราก็เลือกนะใช้ตามความเหมาะสมของตัวเราแต่บางคนเนี่ยเขาได้ไปเนี่ยเขาจะไม่เก็บเลยนะเอ้ยเขาจะไม่แกะเลยนะไม่ใช่ไม่เก็บ <laughs> พูดผิด <laughs> ขอโทษทีเอามาเขาจะไม่แกะนะครับนะเขาจะไม่ได้แกะซีลเดิมออกนะเขาจะเก็บบูชาไว้แบบนี้นะก็ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาบอกว่ากลัวฝุ่นเนี่ยไปเกาะนะเก็บรักษาไว้แบบนี้ดีนะครับนะรูปหลวงพ่อก็จะได้ไม่โดนความชื้นไม่โดนอะไรก็ไปตั้งบูชาเลยอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลนะครับ ต่อมานะรูปพับเพียบนะรูปพับเพียบนี่เลยนี่แบบนี้รูปพับเพียบสวยงามมากรูปพับเพียบถ้าเราพูดถึงในรูปไซส์ขนาดห้อยคอรูปพับเพียบเป็นรูปแรกนะที่เกิดประสบการณ์ขึ้นนะรูปไซส์ขนาดห้อยคอนะก็ได้รับความนิยมมากประมาณหนึ่งนะอันนี้นะเป็นขนาดบูชาแล้วฉากพวกนี้บอกเลยนะปี65เนี่ยหายากนะเพราะว่าวัดโฆสิตารามไม่ค่อยได้ทำนะปีนี้บอกเลยว่ามีหลายๆคนถามผมนะเก็บฉากไหนดีพี่เก็บฉากไหนดีบอกเลยตรงๆว่าปี65เนี่ยน่าเก็บทุกฉากเลยนะทุกฉากทุกแบบเลยนะน่าเก็บหมดเลยนะดีหมดทุกแบบเลยนะครับแบบนี้นะนี่เป็นไซส์ขนาด5x7 นิ้วนะรูปพับเพียบแล้วก็รูปสุดท้ายนะรูปประสบการณ์นะเหมือนกันนะก็คือรูปอุ้มบาตรนะนี่นะรูปรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์เกิดขึ้นแล้วนะมาเนี่ยนะเกิดขึ้นกับพี่ๆน้องๆนะที่เรารู้จักกันนะก็มาแสดงความคิดเห็นในไลฟ์สดส่วนใหญ่แล้วหลายๆคนจะเจอประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการถูกหวย นะครับนะเรื่องการถูกหวยเรื่องโชคทางการเงินนะครับนะการค้าขายรู้สึกว่าตั้งแต่รูป5x7ไปบูชาแล้วนะรู้สึกว่าค้าขายดีขึ้นนะครับนะการงานเริ่มดีขึ้นค่อยๆขยับตัวนะอาจจะยังไม่มีเรื่องบูมบามหวือหวาอะไรเกิดขึ้นนะแต่ว่าเป็นเรื่องที่รู้สึกว่า ไปเสริมพลังใจพลังกายแล้วก็ไปเสริมนะการงานให้รู้สึกว่าดีขึ้นคล่องตัวขึ้นนะรู้สึกว่ามันราบรื่นกว่าเมื่อก่อนนี้เยอะเลยตั้งแต่ยังไม่มีรูปนี้พอบูชารูปนี้ไปก็ราบรื่นล่าสุดมามีพี่ท่านหนึ่ง นะพี่ท่านนี้เขาชอบมากรูปอุ้มบาตรชอบมาตั้งนานแล้วนะครับนะตั้งแต่ก่อนที่จะมีปี65ออกมาอีกนะเขาก็เป็นพี่ๆน้องๆท่านหนึ่งนะที่เป็นเพื่อนกับผมใน Facebook แล้วก็มาดูไลฟ์สดผมเป็นประจำนะพี่เขาก็นะชอบมากเลยนะครับนะก็บอกว่าบูชารูปอุ้มบาตรแล้วเฮงมากเนี่ยพี่ท่านนี้บอกเลยว่าประสบการณ์เกี่ยวกับรูปอุ้มบาตรของเขาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโชคลาภการงานการเงินเนี่ยโอ้โหนะเขามาแชร์ให้เราฟังตลอดนะสุดยอดนะเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะขอข้อมูลนะของพี่เขาแล้วมาทำประสบการณ์ให้ฟังอีกว่ารูป65เขาเจออะไรมาแต่เขาเจอแล้วนะครับนี่เลยอันนี้ก็เป็นรูปอุ้มบาตรนะที่เราแนะนำสายพ่อค้าแม่ค้านะครับนะหรือว่าคนที่ ทำการค้าขายกิจการงานการนะครับนะเอาไปหนุนดวงค้ำดวงนะครับนะแล้วก็นี่เลยนะใครที่หกล้มอยู่นะครับนะล้มลุกคลุกคลานเพราะว่าเจอพิษเศรษฐกิจต่างๆนะก็เอาไปนะเอาไปตั้งจะได้ตั้งหลักยืนตัวได้นะครับนะดุจดั่งรูปหลวงพ่อที่ยืนอย่างมั่นคงนะครับนะแล้วก็รูปเนี้ยนะเหมือนที่ผมเคยบอกไปว่ามีประสบการณ์อย่างนู่นเลยนะสปป.ลาวนะไม่ใช่แค่ในไทยอย่างเดียวนี่ก็เป็นทั้งหมด4ฉากนะพี่ๆนะครับนะที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามอันนี้เป็นกรอบเดิมจากวัดนะเหมือนที่ผมบอกไปว่าเป็นกรอบเดิมๆจากวัดเลยเผื่อใครอยากจะไปเช่าบูชานะก็จะได้มีการเตรียมตัวไว้ว่าจะไปที่วัดจะได้มีแต่มีนะครับนะอุ้มบาทที่ผมไปมาล่าสุดยังเห็นอยู่เนาะมีอุ้มบาทมีพับเพียบนะครับนะแล้วก็มีหมู่เล็กนะครับนะนี่มีหมู่เล็กแต่ว่าถ้าเป็นหมู่ใหญ่เนี่ยหมดจากวัดไปแล้วนะครับนะเผื่อใครมีโอกาสก็เดินทางไปบูชาที่วัดโฆสิตารามได้นะได้ถือโอกาสนะไปกราบบารมีหลวงพ่อกวยชุตินธโรวัดโฆสิตารามครูบาอาจารย์ของเราด้วยนะครับนะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะไปขอพรนะขอความเป็นมงคลกับหลวงพ่อนะแล้วก็บูชารูปนะของหลวงพ่อกลับมาบูชาที่บ้านเรานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก็คือเงินที่เราบูชาวัตถุมงคลมาเนี่ยนะก็เข้าวัดโดยตรงนะครับนะก็นะเราก็ลองไปทำบุญกันดูแล้วกันนะเผื่อใครมีโอกาสเดินทางไปจังหวัดชัยนาทนะครับนะคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำรูป 5x7 นะทั้งหมด4แบบนะครับนะที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามนะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะไปรวบรวมเก็บให้ได้หมดก่อนนะรูปไซส์ขนาดใหญ่นะเดี๋ยวมีโอกาสได้มาครบเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูว่าเขามีแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับนะเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะเอาตัวเปล่ามาให้ดูด้วยแต่ตัวเปล่าเนี่ยถ้าเกิดใครอยากดูเนี่ยไปดูในคลิปอุ้มบาตรนะไปดูในคลิปอุ้มบาตรได้เลยนะด้านหลังเขาเหมือนกันหมดเลยนะตาปั๊มเนี่ยด้านหน้าเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้าของหลวงพ่อนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันดวงนะครับนะยันดวงค้ำดวงหนุนดวงนะครับนี่เลยเหมือนกันหมดเลยนะทั้ง4ฉากเลยนะจะมีปั๊มแล้วก็มีตายันหลังนะด้านหลังเหมือนกันหมดเลยนะครับมาคลิปนี้ก็มาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูแล้วกันนะใครอยากดูอะไร ข้อมูลอะไรหรือว่ามีอะไรมาแนะนำนะก็สามารถมาได้เลยที่ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทองหรือว่านะพี่ๆน้องๆนะก็แสดงความคิดเห็นมาที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ